สวัสดีครับคลิปนี้reaction ตัวอย่างแรกของ Thunderbolts กันนะครับ หนังมาเวลเรื่องที่ 2 ของปีหน้าก็คือปี 2025 ที่จะถึงนี้นะครับ ปีนี้นี่อย่างที่รู้กันนะว่าหนังมาเวลก็ ถูกเลื่อนออกไป ไว้ปีหน้าหมดเลยคือปีนี้เหลือไว้เรื่องเดียวก็คือ Deadpool and Wolverine เนี่ยยืนเดี่ยวๆเรื่องเดียวในปี 2024 เลยนะ ซึ่งก็เอาอยู่ แต่มันเป็นมาเวลที่แบบ เพิ่งจะเข้า MCU ด้วยซ้ำอ่ะมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรมากับ จักรวาลหลักของ MCU มาตลอดนะโอเคแต่ว่าปีหน้าเราก็จะได้ดูหนังมาเวลแบบเป็นตัวละคร original ของ MCU สักทีนะอย่าง2เรื่องนี้แหละก็กัปตันอเมริกา Brave New World กับ Thunderbolts นี่แหละนะแต่ว่ากัปตันอเมริกาก็เป็นแซมอย่างที่รู้กันนะส่วน Thunderbolts ก็จะเป็นพวกตัวละคร เขาเรียกว่า anti-hero อ่ะก็ไม่เชิงเป็นวายร้ายแล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นฮีโร่ที่คนมาเทิดทูนยกย่องอะไรขนาดนั้นนะก็พวกบักกี้ อะไรพวกนี้แหละซึ่งสองเรื่องนี้นะก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นภาคต่อกันเลยก็ว่าได้นะซึ่ง เราจะได้ดูกัปตันอเมริกาก่อนเนาะเดือนกุมภาพันธ์แล้วค่อยตามด้วย Thunderbolts ในเดือนพฤษภาคมซึ่งนี่ก็แปลกใจมากเลยนะที่อยู่ดีตัวอย่างก็ปล่อยออกมาไวมากๆเลยเพราะเนี่ยมันเพิ่งเดือนกันยายนเองอะแล้วตัวหนังอะฉายตั้งกลางปีหน้านะก็แต่ไม่เป็นไรโอเคก็ปล่อยมาก็ดีแล้วจะได้ไปดูกันซึ่งไม่ใช่ teaser ด้วยนะไม่ใช่ trailer นะแบบตัวอย่างเต็มด้วยถ้าจำไม่ผิดที่ผมเห็นอยู่เหมือนจะ2นาทีเลยนะโอเคก็พูดแล้วก็ไปดูเลยดีกว่าอยากจะดูแล้วเนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่แค่2นาทีด้วยสิ <laughs> ประเด็นคือมัน3นาทีครึ่งเลยด้วยซ้ำนี่แม่งตัวอย่างเต็มแบบสุดๆเลยนี่หว่า ไม่ต้องมีตัวอย่างอื่นแล้วเอาจริงตัวอย่างเดียวพอถ้าจะยาวขนาดนี้
I click leave on porch. Your subordinates will be reported to DoorDash HQ.
Alexei, it's me. Open up.
Milena?
พ่อนาตาชานะครับ
Hold on! Elena!
Hi, Dad.
Sorry about the wait.
นี่ Hi Dad
I was on important call. Highly classified. Lot of work, lot of work. Many irons in fire.
เดี๋ยวหน้ามา หาพ่อ
You feel fulfilled?
Oh, yeah. Yeah, so full. So filled. But why do you ask this? What brings you here?
There is something wrong with me. An emptiness. I'm just drifting and I don't have purpose. I thought throwing myself into work was the answer.
จอห์นวอลเกอร์ กัปตัน <laughs> เยน่าเป็นตัวดำเนินเรื่องเหรอ สำหรับหนังเรื่องนี้ เฮ้ยมาแล้วจอห์นวอลเกอร์ ใช่ไหมชื่อจอห์นวอลเกอร์ป่ะ ที่มาพร้อมโกสกับไอ้นี่ด้วย Taskmaster ใครอยู่พวกใครวะเนี่ย
Oh no.
Who are you?
เซนที่เหรอ
I'm Bob.
Who sent you, Bob?
Nobody. You were all sent?
หรือว่าคืออันนี้ไม่มี ใคร
Everyone here has done bad things. Shadow ops. Robbing government labs. Contract kills.
Yeah, so?
So, someone wants us gone. What the hell?
We're brought up with this belief
บักกี้บักกี้บักกี้ไม่ค่อยออกเลย อ่ะ
that there are good guys and there are bad guys.
What's the plan?
มาแล้วจะบูละ
This could get messy.
มารวมกับเขาตอนไหนวะเนี่ยบักกี้เนี่ย ในฉากแรกที่มาเจอกันนี่ยังไม่มีบักกี้นะ
Eventually, you come to realize that there are bad guys and there are worse guys
ใน ครบ ทีมครับ
and nothing else. Look at you. So adorable.
Thunderbolts ทำไมต้องมีดอกจันด้วยวะ
She's bulletproof. What happened to bulletproof? It's bulletproof-ish!
ไหลไปไหนไม่รู้อะไร วะ
Is that Bucky?
That's not good.
เอ้า เมื่อกี้ทำพวกนี้ทำไมวะ โอ้โห แม่กูตัวอย่างแบบ จัดเต็มมากคือเอาจริงๆผมขอเลย ถ้าหากว่าตัวอย่างแรกอะปล่อยออกมา3 นาทีครึ่งแบบเนี้ยไม่ต้องมีตัวอย่าง2ตัวอย่าง3มาแล้ว ตัวอย่างเดียวรู้เรื่องพอรอดูหนังทีเดียวเลย1 พฤษภาใช่ไหมหรือว่าตัวอย่างมันตัดหลอกวะไอ้ที่บักกี้ยิงรถเมื่อกี้ไม่น่าจะยิงพวกนี้หรอกมั้งตัวอย่างน่าตัดหลอกแหละ ครบทีมแล้วนะครับก็สมาชิกทีมก็ประกอบไปด้วย เยเลนาบักกี้แล้วก็โกส แล้วก็ เนี่ย พ่อของ นาตาชาพ่อของแบล็ควิโดว์แล้วก็พ่อของเยเลนาเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยกัปตันแดงเนี่ยเรียกกัปตันแดงแล้วกัน <laughs> แล้วก็ นะครับกัปตันอเมริกาคนก่อนแซมนะคนต่อจากสตีฟ โรเจอร์คนก่อนแซมที่ถ้าใครดูซีรีส์ Falcon and Winter Soldier ก็น่าจะรู้จักกันดีนะจอห์นวอลเกอร์ แล้วก็มีบักกี้มีโกส กับTaskmaster ตัวร้ายของ เรื่อง Black Widow เรื่องนี้ก็ ที่จริงผมชอบนะ ไอ สเกลระดับเนี้ยของหนังมาเวลอะการต่อสู้แบบกายภาพอะมันไม่ใช่แบบ เอาโอเคแหละมันมีคนแกร่งเหนือมนุษย์แหละไอ super soldier กี่คนวะเนี่ยไอ้นี่ก็ super soldier ไอ้นี่ก็ super soldier ไอ้นี่ก็ super soldier 3คนก็ไปแล้วเนี่ย แม้ว่ามันจะเก่งเหนือมนุษย์แต่ว่ายังไงก็ตามมันจะเป็นการบู๊ด้วยหมัดบู๊ด้วยอาวุธอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ ถือว่ามันอีกแบบหนึ่งนะ มันก็จะที่จริงว่าไปผมชอบมากกว่า การดูแบบสายเวทสู้กันหรือว่าแบบยิงพลังเป็น super power อะไรไปกันอย่างเงี้ยแบบว่าในระดับอวกาศ พวกกัปตันมาเวลอะไรอย่างเงี้ยหรือ ทอฮักอะไรที่มันแบบเป็นแบบจอมพลังไปเลยอะ แต่ว่า ไอ้แบบเนี้ย มันจะเป็นการต่อสู้ที่แบบ มันจะเป็นหนังแนวออก การเมืองอะเพราะงั้น มันให้ความเดือดกันคนละแบบอะมันจะดูแบบมีความน่าจะจริงจังมากกว่านะไม่รู้ดิ แต่เรื่องนี้ผมว่าน่าจะ ไม่ตึงเท่ากับกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาเนี่ยดูทรงแล้วตึง เรื่องน่าจะ มีมุกน้อยแหละ ปกติหนังมาเวลหลังๆนี่ มันจะเน้นตลกเยอะใช่ไหม แต่ว่า ไอ้กัปตันอเมริกาเนี่ย Brave New World ที่ดูจาก teaser เนี่ย ดูแล้ว น่าจะตึงไม่ค่อยมีตลกหรอกอาจจะมีมุกบ้างนิดหน่อยแบบ เล็กน้อยแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าช่วงหลังๆของ Marvel นะส่วนเรื่องนี้ไม่แน่ใจ แต่เท่าที่ดูแล้วก็อาจจะ พอประมาณอาจจะมีในระดับหนึ่งแหละตามสไตล์ Marvel นะ ส่วน Ghost เนี่ย Ghost นี่โอ้โหบางคนอาจจะจำไม่ได้อะนะ หายไปนานมากเลย เป็นตัวร้ายใน Ant-Man and the Wasp ภาค 2 2018 อ่ะ6 ปี 6 ปี หายไป6 ปีนะแล้วก็ไม่เคยได้ออกเรื่องไหนกันเลยนะเล่นเรื่องเดียวเลยแล้วก็มาโผล่ทีเรื่องนี้เนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามาได้ไงนะไม่รู้ว่าใครชักชวนมาหรือว่าแบบนำมาให้เจอกับพวกนี้ยังไงนะก็ต้องมารอดูกันน่าสนใจมากเอาตรงเลยนะปีหน้าเนี่ยหนังมาเวลก็จะมี4เรื่องใช่ไหม ก็จะมีกัปตันอเมริกา Brave New World แล้วก็เนี่ยเรื่องนี้ Thunderbolts แล้วก็ Fantastic Four ที่ฉายกลางปีหน้ากรกฎาแล้วก็ปลายปีก็จะมี Blade แต่ว่า Blade นี่ยังไม่ฟันธงเพราะว่า Blade ดูเหมือนจะมีปัญหาเยอะเหลือเกินเลยแล้วไม่รู้ป่านนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยมั้งทั้งที่มันจะฉายปีหน้าอยู่แล้วผมว่า ถ้าผมได้ยินมานะอันนี้ไม่ใช่ความคิดส่วนตัวผมอะไรขนาดนั้นนะ คือเท่าที่ผมได้ยินมามันก็ดูเหมือนเขาจะว่ากันว่า มันไม่น่าจะได้ดูแล้วแหละ Blade อ่ะ ก็ ตัดออกไปแล้วกันแล้วก็มาว่ากันแค่3เรื่องหลักๆที่จะฉายแน่ๆนั่นแหละผมให้ความสนใจที่ระหว่างกัปตันอเมริกากับเรื่องนี้แหละมากที่สุดเลย Fantastic Four เนี่ยผมโคตรเฉยๆเลยเพราะว่า Fantastic Four เนี่ยอย่างที่รู้กันเนาะ ว่า มันจะเป็นหนัง MCU ก็จริงเป็นฉบับของ MCU ก็จริงเป็น reboot ไม่เกี่ยวข้องกับ Fantastic Four ฉบับเดิมเมื่อ20 ปีก่อนหรือแม้กระทั่งเมื่อ 2015 แต่ว่ามันจะอยู่คนละ multiverse กับ เส้นเวลาหลักแน่นอน เพราะว่ามันจะอยู่ในยุค 60 อย่างที่รู้กัน แล้วก็ในจักรวาลหลักของ Marvel เนี่ย ก็จะไม่มีพวก Fantastic Four อยู่แน่นอน เพราะว่าแม้นน่ะ มันแก้ยากอะ่ะ คือถ้าเกิดจะเอามาแทรกแซงไทม์ไลน์ว่าแบบในยุค 60 มีพวก Fantastic Four มีคนเหนือมนุษย์อยู่ในยุคนี้ในปีนี้แล้วอย่างเงี้ย ถูกป่ะ มัน ก็จะแก้เหตุการณ์ในอดีตกันยากอะ่ะ เพราะงั้น มันไม่ใช่แน่นอนที่จะแบบอยู่ในจักรวาลหลัก แล้วก็อย่างหนึ่งอายุของตัวละคร คือ ป่านนี้ก็เป็นแก่พร้อมจะลงกันหมดแล้ว ถ้าเกิดว่า อยู่ในยุค 60 เนี่ยจริงๆ เพราะงั้นอ่ะคนละ multiverse นั่นแหละ มันก็จะได้มาเจอกันได้ไง คนละ multiverse แม้ว่าจะคนรู้คนละสมัยก็ตามนะ ก็อาจจะไม่ให้ความสนใจในเรื่องของ อาจจะเป็นการปู เนื้อหาไปสู่สิ่งสำคัญ ที่จะนำไปสู่แบบ Avenger Doomsday เพราะว่า เรื่องถัดไปเนี่ย ต่อจาก Fantastic Four เนี่ย ถ้าไม่นับเบสนะ มันก็จะเป็น Doomsday ใช่ไหม ต้นปี 2026 2026 Doomsday มาเรื่องแรกไหม หรือว่าจะมี หนังมาก่อน Doomsday ปกติหนัง Marvel มันจะมีช่วงเดือนกุมภากับมีนาด้วยถูกไหม แต่ไม่แน่ใจนะว่าปี 2026 จะมีหรือเปล่านะ ก็ น่าจะมีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดคุ้นๆอยู่ แต่ว่ายังไม่ระบุเนาะว่าเป็นเรื่องอะไร ก็ เราดูกันแต่ว่าไอ้ Fantastic Four เนี่ยสำคัญแน่นอนปูไปแน่นอน แล้วก็ Doctor Doom เนี่ยที่โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์กลับมารับบทก็แน่นอนมาออกใน end credit ของ Fantastic Four แน่ผมมั่นใจมันอาจจะอยู่ที่ความน่าสนใจ ความน่าสนใจจะอยู่ที่ตรงนั้น แต่สำหรับเนื้อหาของเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะที่ผมสนใจอ่ะผมชอบเรื่องนี้มากกว่า แล้วก็แซมเนี่ยไอ้กัปตัน อเมริกา Brave New World แต่ค่อนข้างเอียงไปทางเรื่องนี้นะ พอหลังจากดูตัวอย่างแล้ว ผมชักสนใจเรื่องนี้มากกว่ากัปตันอเมริกา Brave New World ละไอ้กัปตันอเมริกาเนี่ยผมสนใจแค่ตรงที่ว่า เห็นว่ากันว่ามันจะมี Adamantium มาแค่นั้นแหละ แล้วก็ อยากดูว่าแซมเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ชอบแซมนะผมเอาใจช่วยแซมแล้วก็เชียร์แซมอยู่ระดับหนึ่ง ก็อยากให้แซมทำหน้าที่เป็นกัปตันอเมริกาได้ดี แล้วก็นั่นแหละครับ Red Hulk จะมาออกใน หนังเรื่องนี้ก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ กัปตันอเมริกา Brave New World แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมเลยอ่ะผมสนใจเรื่องนี้ที่สุดณตอนนี้นะณตอนนี้ ก็เราดูกัน ไม่รู้เหมือนกันทำไมตัวอย่างแม่งปล่อยมาไวขนาดนี้ มันทำให้ยิ่งอยากดูอ่ะ ผมไม่ชอบให้ตัวอย่างมันปล่อยออกมาไวเลยอ่ะจริงผมอยากให้ปล่อยมาแบบ ใกล้ๆฉายอ่ะเพราะว่ามันจะได้กระตุ้นน้ำย่อยเราน้อยหน่อย มันจะแบบ มันจะกระตุ้นความอยากดูของเราแต่ว่าเอ้ยรอแป๊บเดียวเว้ยก็ได้ดูแล้วอย่างเงี้ยถูกไหมแต่ถ้าตัวอย่างแม่งปล่อยออกมา นานเกินกว่า หนังฉายตั้งอีกครึ่งปีอย่างเงี้ยค่อนปีอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้โหเหี้ยรออีกนานก็ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องด้วยนะไอคลิปล่าสุดอุตส่าห์รีวิวเนี่ย Squid Game ซีซั่น2เลยนะ วิวน้อยมากเลยไม่เข้าใจทำไมอัลกอริทึม YouTube ช่วงนี้มัน ไม่ค่อย มาเลยว่ะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับใครที่ดูในช่องทาง YouTube นะเพราะว่า เพื่อ เอาชนะอัลกอริทึม อีกครั้งหนึ่ง มันไม่ขึ้นนะครับช่องผมตอนนี้คลิปหลังๆนี่วิวน้อยมากเลยโอเคก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ